สวัสดีจ้า พบกันเช่นเดิมนะคะ กับช่องของเรา เต้ย ไตรญาเปิดดวงนะคะ คุณกำลังจะ ประสบความสำเร็จ กับสิ่งที่คุณ ปรารถนาไหม คุณกำลังจะประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณปรารถนาไหมนะคะ เป็น Random นะพลังงานโดยรวม เช่นเดิมเนาะแต่ละคนก็มีแรงปรารถนาความปรารถนาที่แตกต่างหลากหลายกันไปนะ มาดูกันซิว่าคุณจะประสบความสำเร็จไหมกับสิ่งที่คุณปรารถนานะ คุณปรารถนาเรื่องอะไร คุณอยากประสบความสำเร็จเรื่องอะไร คุณก็ดูคลิปนี้แล้วก็คิดอยู่ในใจนะ คิดอยู่ในใจว่าคุณแบบ เออจะประสบความสำเร็จไหมกับสิ่งที่คุณคิดอยู่เนี่ย เออนะ กับสิ่งที่คุณปรารถนาอยู่เนี่ยนะ โอเคนะ อ่ะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับตัวเองนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังช่องของเราเป็นความเชื่อโดยตรง ถ้าคุณเชื่อ ให้คุณตั้งใจรับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยความเชื่อความตั้งมั่นและความศรัทธา แต่ถ้าคุณไม่เชื่อ ให้คุณปิดคลิปหรือเลื่อนผ่านคลิปนี้ได้เลยในทันทีนะคะ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ ใครถูกใจกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กันด้วยก็ได้นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆที่มีให้กันเสมอมาขอบคุณทุกกำลังใจดีๆที่อยู่ด้วยกันตลอดมานะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคน ขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรประจำตัวของทุกคน ขอแรงบุญแรงบารมีจากครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ แผ่เมตตาบารมีมาด้วยนะจ๊ะ อ่ะ มาดูกันหน่อยนะ ทำจิตให้นิ่งทำใจให้เป็นสมาธินะคะทำจิตให้นิ่งทำใจให้เป็นสมาธิขอดูหน่อยว่าคนที่พบคลิปเนี้ยเขากำลังจะประสบความสำเร็จเรื่องอะไรนะ คุณจะประสบความสำเร็จสมหวังไหมในสิ่งที่คุณ คิดอยู่นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ขอสิบใบแรกก่อนนะแม่ เราสุ่มหยิบเอานะ หยิบสดจับสดสุ่มสด ไม่รู้หรอกว่าจะได้ใบไหน อ่ะขอให้ได้ไพ่ที่ดีความหมายที่ดีนะคะ พลังงานตัวตนใบแรกขอเป็นพลังงานตัวตนของคนที่พบคลิปนี้รับชมรับฟังคลิปนี้หน่อยใบแรก สี่ถ้วย เบื่อ เซ็ง อ่อนใจ ใช่ไหม ใช่ไหมคุณเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่าบางครั้งรู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งรู้สึกอ่อนใจ รู้สึกมันไม่เป็นไปดั่งที่คิดรู้สึกมันไม่ได้ดั่งใจ เบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง อืมเนาะ เออหนาบางคนก็แบบรู้สึกโอ้เบื่อเซ็งคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะ ใช่ไหมพลังงานคุณเป็นเช่นนี้ไหมรู้สึกว่าช่วงเนี้ยมันเป็นแบบเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอ่อนอกอ่อนใจเนาะเป็นอะไรเป็นอะไรเออเป็นอะไรเบื่ออะไรเซ็งอะไรอ่อนใจอะไรน้อยใจอะไรเออนะเหงา อ่ะสี่ถ้วยอ่ะมาดูกันต่อโอ้โห คือในหัวคิดถึงเรื่องเงิน เออนะ เนี่ยในหัวคิดถึงเรื่องเงินบางบางคนก็มีมีเงินอยู่แล้วหรือว่ามีอะไรแบบคือคุณอาจจะมีแบบมีมีอยู่แล้วแต่คืออยากจะได้เพิ่มหรือเปล่าเออนะหรือไม่มีเลยแล้วอยากได้เงิน <laughs> คิดเรื่องเงิน อ่ะเด็กถือเหรียญอืม นะสิ่งที่คุณคิดอยู่มันคิดอยู่เห็นไหมสิ่งที่คุณคิดอยู่คุณจะสำเร็จไหมคุณจะสมหวังไหมมันขึ้นมาใบแรกเลยนะขึ้นมาใบแรกเลยคือสี่ถ้วยคิดอะไรอยู่อ่ะเห็นไหมนั่งแบบเนี้ยนั่งแล้วคิดอะไรอยู่คิดอะไรอยู่เออนะคิดอะไรอยู่ไอ้ที่มันมีอยู่ข้างหน้านี้ก็โอ้ยังไม่พอใจยังไม่พอโอ้คิดอยู่จะเอายังไงดีเออนะบางครั้งก็รู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งอ่อนใจเออนะเออนะคิดอะไรอยู่คิดอะไรอยู่เป็นอะไรเป็นอะไรนะอ่ะคิดเรื่องเงินเหรอ เด็กถือเหรียญ คิดเรื่องเงินเหรอใช่ไหมคิดเรื่องอะไรอยู่อ่ะโอ้โห บางครั้งอยากจะฟาด <laughs> บางครั้งก็อยากจะแบบ อืมให้มันชัดเจนไปเลยให้มันแบบเออแจ่มแจ้งแดงแจ๋ไปเลยราชินีดาบโอ้บางครั้งก็อารมณ์ฟาดอารมณ์เหวี่ยงอยู่เป็นบางครั้งใช่ไหมบางครั้งก็อ่อนใจบางครั้งก็เบื่อบางครั้งก็เซ็งบางครั้งก็แบบอืม ราชินีดาบ ราชินีดาบโอ้เก้าเหรียญ นี่ บอกเลยนะถ้าสิ่งที่คุณคิดอยู่ตอนนี้ เป็นเรื่องเงิน ถ้าสิ่งที่คุณคิดอยู่ตอนนี้เป็นเรื่องเงิน เก้าเหรียญมาการเงิน ความสำเร็จ ด้านการเงินไพ่เศรษฐีขึ้นมานะไพ่เก้าเหรียญคือไพ่ความมั่งคั่ง ร่ำรวย ไพ่ความสำเร็จไพ่การเงินไพ่ความโชคดีไพ่ของคนที่แบบ จะประสบความสำเร็จเรื่องการเงินไพ่ของคนที่จะได้เงินไพ่ของคนที่ คือช่วงเนี้ย โอ้อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งเซ็งอย่าเพิ่งอ่อนใจ เดี๋ยวมันจะมีดีๆเข้ามาเออเขาบอกมาเช่นนี้เดี๋ยวมันจะมีอะไรดีๆเข้ามานะเออนะเออนะเห็นไหม เห็นไหมเดี๋ยวมันจะมีอะไรดีๆเข้ามาเดี๋ยวมันจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนี่ ถ้าเซ็งเรื่องเงิน ถ้าเซ็งเรื่องแบบเงินไม่พอใช้เงินน้อยอะไรอย่างเนี้ยหรืออยากได้เงินเพิ่ม อ่ะเก้าเหรียญมาแล้วไพ่การเงินไพ่การเงินไพ่แห่งเศรษฐีนีไพ่แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย อย่าเพิ่งเบื่อเขาบอกว่าอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งเซ็งอย่าเพิ่งอ่อนใจอย่าเพิ่งน้อยใจเดี๋ยวมันจะมีดีๆเข้ามาโอ้โหราชินีเหรียญ แน่นอนคุณคิดเรื่องเงินแน่ แน่นอนคุณคิดเรื่องเงินแน่ หลายคนเลยที่พบคลิปเนี้ย ไพ่พระราชินีถือเหรียญไพ่แห่งการเงิน นะเห็นไหมชัดไหมอะ ชัดไหม อ่ะไพ่แห่งการเงินขึ้นมาแล้วไพ่พระราชินีถือเหรียญนะโอ้โห มั่งคั่งร่ำรวยคุณจะได้เงิน คุณจะได้ในสิ่งที่คุณคิดอยู่ ถ้าคนที่พบคลิปนี้คุณบอกว่าถ้าคุณจะประสบความสำเร็จไหมมันจะได้ไหมเงินก้อนเนี้ยเออเงินที่คุณคาดเอาไว้เงินที่คุณหวังเอาไว้เงินที่คุณคิดอยู่เนี่ยหรือคุณทำอะไรอยู่เนี่ยคือมันจะได้ไหมแม่ตอบเลยใครที่พบคลิปเนี้ยได้ นะใครที่ดูคลิปเนี้ยตอบเลยว่าได้ไม่รู้แหละว่าคุณทำอะไรอยู่หรือคาดหวังอะไรอยู่เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะไพ่ขึ้นมาเป็นเงินเงินทองทองไพ่ขึ้นมาประสบความสำเร็จเรื่องการเงินไพ่ขึ้นมาจะได้รับเงินไพ่ขึ้นมาเกี่ยวกับความโชคดีทางด้านการเงินเก้าเหรียญพระราชินีถือเหรียญไพ่ขึ้นมา คนจะแบบจะได้เงินจะประสบความสำเร็จเรื่องการเงินเป็นไพ่ขึ้นมาพลังงานที่บอกว่าเนี่ยคุณจะ มีความโชคดีทางด้านการเงินหรือได้รับข่าวดีด้านการเงินหรือสิ่งที่คุณคาดคิดเอาไว้สิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้หรือว่าสิ่งที่คุณแบบรออยู่คิดอยู่ตอนนี้มันจะประสบความสำเร็จไหมมันจะเป็นไปตามที่คิดไหม นะคะเงินใครคิดเรื่องเงินได้เงินอ่ะโอแทมแบรนด์การเปลี่ยนแปลง แน่นอน แน่นอน รับจากที่คุณได้พบคลิปนี้เลย นะชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาคุณจะมีการเปลี่ยนแปลง มันจะมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองมีความก้าวหน้าดวงชะตาจะแบบ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายถ่ายเทสิ่งที่แบบ ขัดสนสิ่งที่ติดขัดสิ่งที่อะไรอย่างเนี้ยจะหมดสิ้นดวงจะมีความราบรื่นมีความรื่นไหลมีความเขาเรียกว่าก้าวหน้า มีความสำเร็จมีการเปลี่ยนแปลงทางเรื่องการเงินมีความสมหวังทางเรื่องการเงินนะโอ้โหเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคิดแต่สิ่งที่ดีโอ้ตามมาด้วยไพ่ The World เนี่ยคุณไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลใจไปไม่ต้องอะไรไปทั้งสิ้นนะไพ่ The World อาใครคิดที่จะ เดินทาง นะใครคิดที่จะเดินทางมีโอกาสบอกเลยต้องบอกนะว่าใครคิดที่จะเดินทางคุณมีโอกาสนะ ที่จะได้เดินทางไกลนะไพ่ The World ขึ้นมากับไพ่ Temperance คือการเดินทางการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงนะเออนะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสุขความสมบูรณ์เปลี่ยนแปลงไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองเปลี่ยนแปลงไปสู่ความเจริญก้าวหน้ามีดวงชะตามีเกณฑ์ที่จะอ่าเปลี่ยนแปลง ไปสู่ความสำเร็จความสมหวังในสิ่งที่คาดสิ่งที่คิดเอาไว้ไม่รู้นะคุณคาดคุณคิดเอาไว้เรื่องอะไรนะมาแน่ๆเลยเนี่ยเรื่องการเงินมาก่อนเลยนะเออนะห้าใบแรกนี่เรื่องการเงินมาก่อนเลยชัดเจนมากนะแล้วก็มาตรงนี้ คุณจะได้ในสิ่งที่ปรารถนาคุณจะได้ในสิ่งที่หวังคุณกำลังจะสมหวังคุณกำลังจะสมปรารถนาบางคน ได้เดินทางใครรอเดินทางใครรอไปต่างประเทศหรือใครดีลงานต่างประเทศหรือใครอะไรอย่างเงี้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงนะมีโอกาสได้เดินทางมีโอกาสได้สมหวังดั่งใจปรารถนาไพ่ The World ความอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาแล้วนะโอ้โห The Fool การเดินทางเกิดขึ้นเนี่ยบางคนจะได้เดินทางไกลเดินทางท่องเที่ยวเดินทางไปต่างประเทศเดินทางไปดูงานหรือเดินทางไปดีลงานหรือได้แบบ เขาเรียกว่าได้ติดต่อคนทางไกลก็ได้บางคนก็มีการติดต่องานทางไกลดีลงานกับคนต่างประเทศคนทางไกลอะไรอย่างนี้ นะไพ่แห่งความสุขไพ่แห่งการเริ่มต้นไพ่ The Fool ไพ่หมายเลขศูนย์การเริ่มต้น นะความสุข นะกหลั่นล้าสบายใจสุขกายสบายใจอยากไปไหนได้ไปอยากทำอะไรได้ทำชีวิตจะได้มีความสุขมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีนะมีการเดินทางมีการท่องเที่ยวมีการอะไรสารพัดเลยไพ่ The Fool มีอิสระ นะมีอิสระอิสระทางการเงินอิสระทางความคิดอิสระทางการใช้ชีวิตนะคะไพ่ The Fool นะหรือคนทางไกลกำลังจะเดินทางมาหาคุณหรือคุณกำลังจะได้เดินทางไกลหรือคุณอาจจะแบบ อะไรประมาณเนี้ยมันเป็นความสุขที่จะเกิดขึ้นโอ้คนทางไกลจริงๆด้วยไพ่หกดาบ หกดาบตามมาด้วยสามเหรียญนี่สถานการณ์ สิ่งต่างๆจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีสถานการณ์ต่างๆจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นปัญหา กำลังจะสิ้นสุดปัญหาสถานการณ์ที่ไม่ดีกำลังจะคลี่คลายทุกอย่างจะเป็นไปตามที่สิ่งที่แบบคุณหวังคุณคาดการเอาไว้นะคะไพ่สามเหรียญสามเหรียญคืออะไรคนช่วยเหลือคนสนับสนุนคน support คนอุปถัมภ์ไพ่สามเหรียญคือทีมไพ่สามเหรียญคือกลุ่มไพ่สามเหรียญคือ หน้างานดีเออหน้างานดีนะไพ่สามเหรียญคือ วาจาเป็นทรัพย์ วาจาเป็นเงินเป็นทองค้าขายธุรกิจกิจการพูดคุยตกลงเจรจา เรื่องเงินเงินทองทองหรือเรื่องการงาน ประสบความสำเร็จถูกใจคู่ค้าถูกใจคู่ ธุรกิจถูกใจคู่ partner เออถูกใจทีมถูกใจ ลูกค้าอะไรประมาณเนี้ยนะโอดีนะวาจาเป็นเงินเป็นทองวาจาเป็นทรัพย์นะ เออนะตกลงเจรจาพูดคุยค้าขายเจริญดีร่ำรวยหรือได้รับข่าวดีทางด้านการเงินจากทางไกลเห็นไหมใครรอเงินทางไกลรอเงินต่างประเทศหรือว่ารอการติดต่อ support จากทางไกลจากต่างประเทศโอ้ คนทางไกลจะช่วยเหลือคนทางไกลจะมอบข่าวดีหรือเปล่านะไว้พลังงานที่ดีนะสามเหรียญเนี้ยสามเหรียญดีนะสามเหรียญทีมเวิร์กด้วยสามเหรียญคนแบบดีอ่ะเออนะอะขออีกห้าใบมาดูซิว่า สิ่งที่คุณคิดเอาไว้เนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จไหมกับสิ่งที่คุณคาดหวังกับสิ่งที่คุณคิดกับสิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยนะโอ้ เนี่ยสามเหรียญกับหกเหรียญขึ้นมาเอ้ยสามเหรียญกับแปดเหรียญโทษทีแปดเหรียญคือเงินเช่นเดิมเงินขึ้นดีๆนะเด็กถือเหรียญเก้าเหรียญราชินีเหรียญสามเหรียญโอ้แปดเหรียญการเงินคุณตั้งใจทำเออเขาบอกว่าสิ่งที่คุณตั้งใจทำนะจะทำให้คุณได้เงินอืม คุณจะประสบความสำเร็จกับความขยันขันแข็งคุณจะประสบความสำเร็จทางด้านการเงินกับสิ่งที่คุณทำความตั้งใจของคุณจะนำพาซึ่งความสำเร็จทางด้านการเงินทำให้ศักยภาพและฐานะทางการเงินของคุณดีขึ้น คนหาเงินเก่งเนี่ยคนที่แบบ ทำอะไรเพื่อแบบจะให้มีฐานะให้มันมีความได้เงินมาอะไรอย่างเงี้ยงานที่ทำก็ดีเออนะมีโอกาสที่จะทำรายได้ให้คุณเป็นกอบเป็นกำเหมือนกันนะช่วงเนี้ยนะโอ้โหกับเด็กถือไม้เท้าเห็นไหมเขาบอกว่างานที่คุณทำเนี่ยมีโอกาสที่จะช่วยเหลือสร้างรายได้ให้คุณเป็นกอบเป็นกำอยู่นะในช่วงเนี้ยมีโอกาสเจริญเติบโตมีโอกาสพัฒนานะไปในทางที่ดีมีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณคาดการคาดหวังเอาไว้ในช่วงจังหวะเวลานี้เป็นช่วงจังหวะที่ เหมือนน้ำขึ้นให้รีบตักหรือเปล่าเออเหมือนช่วงจังหวะที่คุณจะต้องแบบ โอ้ speed นะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเออให้มันมีศักยภาพให้มันมีแบบ เนี่ยมันจะได้คว้ามาซึ่งความสำเร็จคว้ามาซึ่งสิ่งที่คุณคาดการเอาไว้นะคะใบต่อไปเป็นโออย่าห่างบุญ หนาไพ่ฤาษีไพ่ครูบาอาจารย์ไพ่แสงสว่างนำทางไพ่ปัญญา เนี่ยใครมูใครมูใครมีครูบาอาจารย์นะหรือองค์ความรู้เก่าภูมิปัญญาหยิบยกเอามาใช้ช่วงนี้อาจจะมีเขาเรียกว่าความรู้แตกฉานสติปัญญาภายใน องค์ความรู้ภายใน sixth sense รางสังหรณ์ครูบาอาจารย์แสงสว่างนำทางเอออาจจะเกิดสิ่งดีเกิดขึ้นนะนะอาจจะเกิดสิ่งดีเกิดขึ้นเขาบอกว่าบางคนเนี่ยเอาเอาสิ่งที่มีความรู้ภายในเนี่ย อ่าเขาเรียกว่ากลับมาใช้กลับมาใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์แล้วสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวคุณด้วยเห็นไหมเออนะคุณมีความรู้นะคุณเป็นคนมีความรู้เป็นคนมีอ๋อภูมิปัญญาเป็นคนที่มี ครูอาจารย์ด้วยแล้วเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วเป็นคนที่มีเขาเรียกว่า เอ่อ sixth sense รางสังหรณ์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย นะหรือว่ามีองค์ความรู้เก่าที่ติดตัวคุณมาเนี่ยเห็นไหมคุณจะสามารถเอากลับมาใช้เพื่อสร้างรายได้เป็นงานเป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริมของคุณก็ได้ทำให้เขาเรียกว่า คุณประสบความสำเร็จระดับหนึ่งเออนะแล้วก็มีรายได้เข้ามาเห็นไหมมันเกิดขึ้นนะมันกี่บางคนมีการพัฒนาพัฒนาองค์ความรู้พัฒนา ปัญญาญาณที่อยู่ภายในเออนะเติบโตขึ้นดีขึ้นเก่งขึ้นแกร่งกล้าขึ้นนะโอ้ The Empress เห็นไหมโอ้โหไพ่พระฤาษีก็มาไพ่พระแม่ก็มาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทาง ผู้หลักผู้ใหญ่ ใครใครที่กำลังอยู่ในช่วงฝึกฝึกเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าพลังภายในอ่ะ <laughs> นะจะพูดยังไงดีอ่ะฝึกเกี่ยวกับองค์ความรู้ฝึกเกี่ยวกับพลังจิตฝึกเกี่ยวกับ สัมผัสพิเศษหรือว่า sixth sense หรือว่าลางสังหรณ์หรือว่าฝึกจักระอะไรต่างๆภายในอ่ะ ฐานบารมีคุณขึ้นนะเพราะอะไรอะแม่เนี่ยมันมีการพัฒนาการเติบโตความก้าวหน้าเกิดขึ้นในสิ่งที่คุณตั้งใจทำนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ช่างนะแต่ถ้าเป็นเรื่ององค์ความรู้เนี่ยมันจะแตกฉานแล้วมันก็แบบ sixth sense คุณจะแม่นขึ้นโอนนะอาทีนี้ไพ่พระฤาษีไพ่ครูบาอาจารย์ไพ่ The Empress ขึ้นมาเป็นไพ่พระแม่นะคะเป็นไพ่มหาราณีจักรพรรดินีเออนะความอุดมสมบูรณ์ความสมบูรณ์ความมั่งคั่งความร่ำรวยความสมปรารถนาสิ่งที่คุณคาดการคาดหวังเอาไว้มีโอกาสประสบความสำเร็จมีผู้หลักผู้ใหญ่ support หนุนนำมีคนช่วยเหลือเกื้อหนุนนะ The Empress แล้วก็เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองอ่ะใบสุดท้าย มาดูสิเป็นอย่างไร โอ้โหพยายามแล้วก็สำเร็จอ่ะ โอ้ยสี่ไม้เท้าไม่ต้องกลัวเลย นะสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้อะได้สำเร็จนะถ้าเป็นการงานจะมั่นคงนั่นแหละเหมือนที่พูดเอาไว้นะจะเติบโตจะก้าวหน้าเห็นไหม มีคนคอยช่วยมีคนคอยดูอยู่ด้วยนะคะอ่าทีนี้ไพ่สี่ไม้เท้าคือความมั่นคงนะสี่ไม้เท้าคือความมั่นคง อืมคุณจะมั่นคง สี่ไม้เท้าคือเป็นแบบการลงหลักปักฐานในสิ่งที่ทำจะสร้างมานำมาซึ่งความมั่งคั่งและมั่นคงและประสบความสำเร็จ คือไพ่สี่ไม้เท้านะคะ บางคนคาดหวังไว้ว่า เรื่องคู่เรื่องการแต่งงานเรื่องอะไรอย่างนี้ก็มีนะ ก็มีก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะ เอ่อคนคนนี้อาจจะมีความแตกต่างหรือเป็นคนทางไกลนะ อีกอย่างหนึ่งสี่ไม้เท้า ถ้าเป็นเรื่องการงานก็คือความมั่นคง ความมั่งคั่ง หรือบางคนก็เกี่ยวกับการบ้าน คือสิ่งที่มันดีอ่ะ นั่นแหละคือสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้ก็แต่ละคนมันเป็น Random เนาะพลังงานโดยรวมคือคุณคาดหวังเอาไว้ คาดการเอาไว้เนี่ยว่าคุณจะได้ไหมจะสำเร็จไหมจะแบบอะไรอย่างเนี้ย คือต้องบอกเลยว่าสำเร็จเด่นเรื่องเงินนะแม่ นะ เด่นเรื่องเงินนะแม่ เพราะว่าไพ่การเงินขึ้นมาเยอะหลากหลายนะเนี่ยชีวิตคุณจะมีแบบได้เป็นมหาราณีไง ได้แบบกินดีอยู่ดีมีความสุขความสบายเนาะแล้วก็สิ่งที่คุณทำเนี่ย ไม่รู้ว่าคุณทำอะไรอยู่นะ แต่สิ่งที่คุณทำมันเหมือนคุณว่าเนี่ย คือมันมีครูบาอาจารย์นำทางแล้วมีองค์ความรู้ที่กำลังจะฟื้นฟูขึ้นมา แล้วไม่มีการพัฒนาต่อยอด อืมมีการพัฒนาต่อยอดเอาความรู้ของคุณเนี่ยกลับมาพัฒนาต่อยอดแล้วสร้างเป็นรายได้ อาจจะเป็นงานเสริมหรืองานหลักก็ได้ เออประมาณนี้นะ คือมันสำเร็จอะมันดีอะมันเป็นไปตามคาด โอ้นะ ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังแต่ของคุณเนี่ยคาดหวังและสมหวัง เออนะเขาบอกว่าไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวังนะแม่ แต่คนที่พบคลิปเนี้ยคาดหวังและสมหวังนะแม่นะคะ โอเคอ่ะสุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนานะจ๊ะโชคดีค่ะ สวัสดีจ้า